ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็มาพบกับพ่อแต้มอีกเนาะพี่น้องเนาะทางช่องตะวันพาโชค Channel นะพี่น้องเด้อ ครับฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเด้อพี่น้องเนาะ ครับเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับมื้อนี้พ่อแต้มพามาติดตามลาวพัฒนาของอาจารย์ชมพู่ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดวันศุกร์ที่16สิงหาคม67ลาวพัฒนาออก482 076ครับเด็กล่างก็ออก20เนาะพี่น้องเนาะ ออกทั้งเลขไทยออกทั้งเลขลาวพี่น้องเอ้ยพศเฮา6776เนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับส่วนของอาจารย์ชมพู่งวดที่ผ่านมาพี่น้อง สัตว์บ่พี่น้อง ครับเนี่ยครับวันศุกร์ที่16สิงหาคม2567ลาวพัฒนาอชมพู่ บนล่างวิ่งรูด6กับ7พี่น้องเอ้ยมานำกัน ทั้ง7ทั้ง6เนาะครับเนาะ ครับส่วนอาจารย์จับคู่กระลุดไปนะพี่น้อง ครับเลขมานำกัน นะครับงวดนี้ก็มาแล้วโปรแกรมภาพมาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาอชมพู่นะครับ ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ครับ ชัดเจนบ่เนาะพี่น้อง เด้อพี่น้องเด้อพอเตรียมเบิ่งในโทรศัพท์กัน ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง8 กับ 9นะครับ ครับ8 กับ 9สิบ่มานำกันบ่พี่น้อง ครับส่วนจับคู่ได้อพี่น้องเด้อ6 8 6 9 1 8นะครับ78 79 10นะครับ08 00 98นะครับ ครับ ปานนี้ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ อาจารย์เพิ่นเน้นให้ที่ 68 69 78 08 98นะครับ ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ วันจันทร์ที่19สิงหาคม2567เนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนาอชมพู่ ครับบนล่างวิ่งรูด8กับ9พี่น้อง ครับจับคู่68 69 18 78 79 10 08 00 98เนาะพี่น้องเนาะ ครับตัวที่พ่อเตรียมท่าสีไว้ละคือตัวเน้นนะพี่น้องเด้ออาจารย์เพิ่นเน้นให้ นะครับที่สำคัญนะพี่น้องมักสอบตัวใดเฮาก็จะลืม กลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้ออาจารย์ชมพู่เนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมพี่น้องเด้อกดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มน้ำแดเนาะครับเนาะ ทางช่องตะวันพาโชค Channel พี่น้อง ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ FC ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีทุกคน มีแต่โชคแต่ลาภเนาะพี่น้องเนาะให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้พี่น้อง ครับเอาไปพอกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม